จนถึงได้ฉายาเห็นชาวบ้านเรียกว่าสทยิ้มหวาน
<laughs>
ยิ้มโชว์หน่อยไหมคะ
ครับ ครับ
ยิ้มโชว์หน่อยขอเข้าเดี่ยวหน่อยโอ้โห เป็นยังไงหวานจริง เคยมีคนชมไหมคะแล้วเขินไหมเวลามีคนชมแบบเนี้ย
ก็มีครับแล้วเราก็บอกว่าถ้าเลือกเข้าไปแล้วเลือกเข้าไปใช้งานนะอะไรเงี้ยครับ เลือกผมเข้าไปใช้งานเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับในสมัยที่ยังทำสมาชิกสภาเทศบาลเมืองอยู่ผมก็ลงไปคลุกคลีกับ
เออ
พ่อแม่พี่น้องแล้วก็หลังจากที่ทราบว่า มีความสนใจที่จะลงการเมืองระดับชาติผมก็จะเริ่มไปตามงานบุญตามวัดต่างๆให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้ามาสัมผัสเราก่อนแล้วก็เราก็ทำให้เขาเห็นว่า บ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลงได้จริงๆนะใช่ครับ ใช่อย่างโครงสร้างพื้นฐานอย่างอะไรผมก็ถามว่าอ้าวพ่อแม่พี่น้องถนนที่ยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่หรือว่าสาธารณูปโภคที่ยังเข้าไม่ถึงเราทำยังไงเรารออะไรอยู่แล้วที่ผ่านมาเราทำอะไรอยู่ครับนั่นแหละครับก็เลยเป็นคำถามในใจที่ว่าเนี่ยผมต้องลุกขึ้นมาแล้ววันนี้ต้องลุกขึ้นมา
อืม
ทำเพื่อบ้านเมืองแล้วครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะ
ใช่ครับ